สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิ พาหากินหาอยากลงทงลงทาจักไดอิหยังยายก็บ่ฮู้เด้อนี่ ยายไปใกล้บ่ได้ดอกฝนมันลิ่นเด้อจ้าเด้อ ฝนตกแต่ตีหนึ่งพุ่นพี่น้อง อืมแฟนคลับจุผู้จุคนเขามาแล้วยายหาหยังก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ อืมแฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศ หรือแฟนคลับใหม่หรือแฟนคลับเก่าจ้า ยายก็สิไปหาเลาะๆแหละๆอืมเฮ็ดให้เห็นสิหาหยังก็ไปรุ่นยายได้เด้อจ้าเด้อ ได้อันใดเอาอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันหยังตะทอง อ่า
สวัสดีครับ
เออ
มาเบิ่งเขาแล้วพี่น้อง วันบ่เกิด
พี่น้องฝนตกก็บ่มีน้ำ ยังว่าคันตกแต่ ตีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะคันแม่นตกแห้งนะ ล้นมันลิ้นอยู่จังซี่แหละปกแป๊กปกแป๊กปกแป๊ก ไปสาวไปหาหน่อไม้พุ่นเด้ ไป หน่อไม้หน้าหลานตาย นี่แต่ยายบ่หานี่ดอกยาย บ่ได้เข้าไปยายสิไปหา ใกล้ๆทางอื่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆยายก็สิขี่รถไป มาหากินหาอยาก ฝนลิน สิไปได้หยังเนาะนี่เนาะ ได้อันใดก็อันนั้นเลยเนาะพี่น้อง
ได้แต่ก็ไป
ยายสิพาเบิ่งบรรยากาศ กลุ่มเออมื้อนี้ บรรยากาศดีเนาะพี่น้อง เอ้ยไปในรถซาเล้งนี่ว่าสิไปหายไปหน้าไปหาสับหน่อใหม่ไปบ่ได้เลย เออ
ทั้งขางให้มันขี่ข้างๆนี้
ฉีดทั้งนี่ทั้งคางนี่นะ
ระเบิดเลยพี่น้อง มื้อนี้ลูกเคยหยุดงานว่าสิพาไปหาสับหน่อใหม่ไปรอหน้า หน้าห้วยหวายเด้อจ้าเด้อ พัดอันก็ลูกสาว พัดรถเสียสิไปจังไดบัดนี้ไปหาหยัง <laughs> อ่า มื้อนี้เขาหยุดงาน อ่า
สวัสดีครับผม
ไปรถไปบ่ได้สิไปจังไดบัดนี้ <laughs> ก็สิก็ยายสิได้ไปเทื่อละเทื่อก็ไปบ่ได้เด้อพี่น้อง ยางแตกเด้อจ้าเด้อ นี่ ไปอย่าไปแต่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อว่าแต่ยาย ว่า แต่ยายสิได้ไปฮอด <laughs> รถพยางแตกไปเฒ่าหายางไปเรื่อยๆเทื่อสิฮอดจะคอยให้ไปเอารถมอเตอร์ไซค์ ไปเลาะเบิ่ง หน้าห้วยหวายยายสิไปหาสับหน่อใหม่นี่แหละ
ยายจึงได้ไปกินขนมขนมเนาะทางแพทย์
นี่ เออพี่น้องเบิ่ง <laughs> พี่น้องเห็นบ่ดอก เข่งเนาะเฒ่าเนาะ ยายก็มาแวะเฮือนพี่น้องเริ่มมาถารถมัวไปแต่งอยู่ นี่ ยายก็สิพาเบิ่ง ดอกเข่งกำลังดอกเด้อจ้านี่ ต้นเข่งกำลังดอก นี่พี่น้อง ดอก แก้วมังกร ป๊าดพี่น้องยายจะเบิ่งดู โอ้ยขึ้นสูงขึ้นดอกแซวอยู่ พี่น้อง นี่หน่อไม้พี่น้องเด้อจ้าเด้อ ป๊าดเอาซับเท่าซับ เอานี่
รับนี่นะ
เออหายข้างใดพี่น้องงัดทางงัดเลย นี่ ป๊าดหน่อใหญ่หน่อเจ้า เออ นี่
รับบ่ช้าเด้อ
นี่ พี่น้อง ได้แล้วสี่หน่อเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเห็ด หน่อไม้ส้ม อืม อืม ไม่น้ำยายไปเลยลงไป โอ้ยหมดนั่นเห็นบ่พี่น้อง นานตะทอง นี่ โอ้ยน้องงามนะเท้า สับหน่อไม้แล้วยายก็สิ ไปพะหน้าได้จ่ายเด้อเอารถไปแต่งอยู่ก็เลยได้จับหน่อไม้ เงินพี่เงินน้องได้จ้า วันนี้ยายก็ ไปเบิ่งหน้าหอยหวายต่อ ไปลุนต่อฝนก็ลิ้นอยู่พี่น้อง หลายเนาะพี่น้องเนาะ ย่างระเบิดเลย พี่น้องไปไป พี่น้อง ไปเบิ่งหน่อไม้ มันจะมีบ่พี่น้อง มาพี่น้องมาบ่ทันเขาเลย ลูกสาวว่าเขาสับไปแล้วพี่น้องเอ้ย เออ บ่ได้กินแต่ยายเนาะ พี่น้องก็มาจับกินคือกัน <laughs> ยายบอกว่า หาเลาะๆแถวบ้านนี่จ้าเด้อ ฮะ เฮ้ย นี่ เออ
นอนมันก็อยู่คือ
คนเออเขาเอิ้นหน่อไม้ คนเฒ่าคนเขาเอิ้นหน่อนางแม่นบ่
เอ้ยนอน
<laughs>
นอนนอนสับน่ะ เอ้ยน่ะ
เออ นี่มีอยู่เด้อพี่น้องนี่หน่อไม้ไผ่ลาย นี่
เอาได้
เออ
งามงามได้แล้ว
งามงามปาดพี่น้อง
เดี๋ยวกันเด้อ
ฮะดูดเข้าไปเท้า เนี่ยมาเห็นเด้อเท้าปูนเห็นบ่พี่น้องนั่น
นี่
นี่ งัดทางงัดอยู่พี่น้อง
เออนั่นแหละนอนหนึ่งทีนั่น
อ๋อ
อืม
มีอยู่พี่น้อง เรียกหน่อไม้ลาย เอา <laughs> ญาติกัน
เออจืด
เออสองนอละพี่น้อง อืมอืม เอา เอาได้บ่ล่ะบุกเข้าไป
ได้ตัวเกี่ยวตัวมีสาวที่เกี่ยว
ยายก็จะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เอาพี่น้องไว้จะกินโดนๆนานได้ออกมาแล้ว
นี่แม่ห่วย ไผสับบ่
หอยหมูเขาเลยเนาะนอนนะ
ตัดมันสั่น
เออ เออเห็นบ่พี่น้อง
เอาตัวยาว เอาแต่ตัวยาวมัน
เออเอาทุกอย่าง เอาเมนมันนอสำนีเลยเท้าเขาอื่นนอใหม่มันบ่เคยนอใหญ่ดอกนอใหม่แบบนี้
ไปเอาขึ้นสูงก็ได้ตัว
เออ นะนี่
อือ
ให้เบิ่ง มันเป็นลายๆนะเท้า ไอ้หนอใหม่ลายเอออู้ นี่เด้นอหนึ่ง นี่ลายๆแม่นนอใหม่บ่นี่ อู้แม่นอยู่ นี่ หุ่นนอหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่นี่ เออ งามเนาะพี่น้องเนาะ
กะ
สองหน่อสามหน่อแล้วมานับใส่กันดู นี่ เดี๋ยวเราเอาท้ายเอาตัวนี้เดี๋ยว เอา
เส้นยังลูก
ซับ
ก็มีด
นี่
แหลมหน่อยดี
อืม
ซับซับ
ซับซับซับ
อู้นี่ได้ห่อหนึ่ง
เออนี่ อยู่ที่ไหนเดี๋ยว
เจืดจ้ะ ห่อเจืด
นี่ ป๊าดพี่น้อง
มีดตาทองบ่ได้วะ
โอ้ยหลายหน่อย
บอลกูแนมจะได้กูก็เห็นหมด
เออ
นอนนี่สิมาสาผิดดัง
เอา
ข่อยซับแล้วข่อยดูหน่อยหนึ่ง
ให้
อู้ยมันอยู่ได้
ได้เอา
มันสั่น
สับไปเลย
ข่อยซับแล้วดูหน่อยหนึ่งมันอืม
นี่พี่น้อง มามามาเอาในยายเด้อ
ไหนเขาไปบนไหน
สุภูสุคน
อุ้ย
อืม
เห็นบ่
ดูดเข้าไป <laughs> นี่
นอตัวนี้มันก็อยู่หม้องเก่ามัน นี่
พี่น้องโอ้
มือมันบ่หาย
<laughs> โอ้ยหนอตัวนี้พี่น้องใหญ่ใหญ่ ว่าแต่บ่มีหนอใหญ่พี่น้องเอ้ยหาจน
เออ
นั่น
เออ
เออ
แข้งผิด
อ๋อ
อืม วิ
งัด อ๋อ ให้เบิ่งไกลๆด้วยจ้าเด้อ เห็นบ่พี่น้อง เอา
แจ้งยัง
แจ้งแล้วเห็นแล้ว <laughs> ยายพี่น้องเห็นเบิ่งเออนั่น เอา เออ นี่พี่น้องใหญ่ๆงามๆเลยเอา
ไม่นอนหน่อย
เอาเบิ่งเอามาเบิ่งนอมึงเออนั่นปาดนอนี่ งามงามชัวหนาเจีย เออเอาก้น มันนอนนั่งดิ้นได้เถา แม่นบ่ มึงมึงเบิ่งไกลๆนอนนั่งดิ้นด้วยจ้านี่ นั่นเห็นบ่พี่น้อง งามงาม เออ นี่
อ๋อหนอนางดิน
นี่นอนนั่งดิ้นงามๆนะพี่น้องปาดกนเอานี่ดิ
มันคนนั้นน้ำดินเนาะพี่น้อง
<laughs> ออกมาละมามา ไปบัดนี้ ตะทองเด้อ พูน ก่อหนึ่ง มีบ่ละเท้า ไปเบิ่งเบิ่ง ว่าซั่นบ่ <laughs> ถ้าท้องถ้าท้องมาบ่ทันไปหอด มันอยู่หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ งัดทั้งงัด ได้หลายอยู่ ได้จักหนอได้แต่สับปะรดดิ ไปมา จ้านี่ ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ ได้หลายอยู่ยายกะ ยายกะสิจบคลิปมาสับหน่อไม้มางัดทั้งงัดไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายแน่เด้อจ้าเด้อถ้ายายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยเด้อจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าพ้นกันลิ้นบ่ทันเช้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า บ๊ายบาย จุ๊จุ๊บ
สวัสดีจ้าอีกครั้ง